มาครับทวงคืนแวนเม็ดส้ม อี พี สามนะครับ คลิปนี้อยู่กับ combo แวนแก๊กนะครับซึ่งเป็น combo original ของแวนตั้งแต่สมัยแวนเวทเลย แต่ draft ทีมเขาโอ้โหทำไมตัวหนาจัง <laughs> draft เรานี่มีลูอี้มามันก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยมันจะเล่นกันแบบ mage roam carry ก็จะเป็น fight สามสามใช่ไหม ถ้าหากแวนตายคือจบเลย คือลูอี้มันไม่ค่อยมี damage ต่อเนื่องครับ ก็ damage มันก็จะพึ่งพาแวนนิดนึง แต่ว่าถ้าหากหยิบมาเพื่อตัดกำลังทีมตรงข้ามไม่ให้เล่นลูอี้อันนี้ก็โอเคนะ ก็โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการขึ้นเกมของ combo แก๊กแวนกันนะครับ เริ่มต้นนี้ก็ตีลมให้มันได้ stack แดงก่อนนะ เราจะเทไปเลยนะครับ แล้วก็ส่วนของแก๊กเนี่ยก็จะมีหน้าที่ดึงให้โดนนะครับ ดึงดึงในที่นี้คือเพื่อสร้าง damage โดยเฉพาะเลย อ่าพอดึงโดนปุ๊บเนี่ยโอกาสได้ first blood สูงมาก ตอนนี้เรารีบเคลียร์ creep ก่อนเลยนะครับ พอเคลียร์เสร็จปุ๊บเนี่ยเรื่อง stack นิดนึงแล้วก็ไล่เขาเลย ไบโอจะทิ้ง creep ก็ทิ้งไม่ได้นะครับ แถม flicker ก็ไม่มีครับ อย่างนี้ตายชัวร์ได้ first ละเอนโซนี่เกี่ยวผ้านะครับ เล่นต่อเลย ยิงไปเรื่อยๆครับ ต้นเกมแวนมันเก่ง โดนยกขึ้นได้ แต่ได้อยู่ครับ แต่ mage เราไม่มาสักทีเนี่ย <laughs> ไฟคนนะระวังบอกก็ได้มั้งแต่อย่างนี้ครับ เล่นๆต่อไปเลย หมูไบโอ <laughs> ตายจนเกิดแล้วเนี่ย <laughs> เรียบร้อยผม อิงฟ้าโออะไรครับเมื่อกี้เอาผลสรุปสกี้นะครับ ได้ป่าเขาได้ first blood ไบโอเสีย creep บูเอนโซก็เสีย แถมเลสโดนตาอีก โอ้โห ตั้งเกมดีจัด คือถ้าเราหยิบแก๊กมาเล่นกับแวนเนี่ย มันจะดีตรงที่ว่ามันจะทำให้แวนเนี่ยสามารถเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมยัน late game เลย อ่า เนื่องจากว่าในช่วง late game เนี่ยแวนมันจะแพ้ระยะ อย่างเช่นพวกเอลโซพวกเอ่อยูเอพวกอิกกี้อะไรเงี้ยแวนมันจะเล่นยาก แต่ว่าถ้าหากเรามีแก๊กอยู่ในทีมเนี่ย มันจะทำให้แก๊กเนี่ยมันดึงเข้ามาได้ โดยที่แวนไม่ต้องเสี่ยงมาก ดึงมาปุ๊บแวนซอยจบอะไรเงี้ย อ่า มันก็ทำให้เอ่อเล่น late game ได้ง่ายขึ้นอะไรวะนี้นะครับ ถ้าถามว่าโกงไหมก็เรียกได้ว่าเป็น combo สมดุลในแผ่นนี้ละกัน อ่ะ เตรียมตัว fight มังกรครับ ฟังบ่อยัดเลยนะ <laughs> โอ้แกกินสวย โอ้แล้วบ่อหายต่อหน้า โอ้ระยะสวยครับ โอเค แต่ไม่กล้าเข้าครับ อันตรายจัดๆเดี๋ยวคลิปมาชุดหนึ่งนะครับ สวยครับผม เอ๊ะเอาเรื่องนะ การในเกมในแผ่นนี้นี่เอาเอาจริงจากที่ผมดูหลายๆเกมนะ เลนกลางไม่ค่อยเดือด มันจะไปเดือดเลน off หรือไม่ก็เลน carry ซะมากกว่านะครับ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน แต่ว่าเลน carry แผ่นนี้เดือดมาก fight กันนัวเลย ตอนนี้เทนี้อยู่ตรงกลางสักส่วนใหญ่นะครับ ทางทีมเราได้มังกรไปนะ ทางทีมเขาก็จะไปโฟกัสตรง Dark Slayer นะครับ เราก็จะอาศัยจังหวะนี้เนี่ยในการเอาป้อมเลนล่าง ตอนนี้ creep ยังไม่ชนนะครับ ก็ไม่มีอะไร แล้วก็ตีตี creep ไป คือถ้าหากเขาไปออกันแถวๆช่วง Dark Slayer ใช่ไหมครับ แวนเนี่ยมีความสามารถในการตีป้อมที่สูงมากนะ ต่อให้ยังไม่สี่นาทีก็ตามนะครับ ตีป้อมแรงมากนะ คือถ้าหาก roam ปล่อยป้อมปุ๊บเนี่ยโอกาสป้อมแตกเลยนะครับ และยิ่งถ้าหากป้อมหนึ่งแตกปุ๊บเนี่ย มันจะไม่มี protect มาที่ป้อมสองนะ ถ้ากับว่าถ้าหากเราไหลได้ปุ๊บเนี่ย ป้อมสองแตกยาวเลย มันมี protect แค่ป้อมแรกนะ
Your team has destroyed a tower.
เตรียมตัวลุยต่อนะครับ แต่เบต้ามาไวครับ เบต้านี่ timing ของมันเนี่ยจะอยู่ที่ตอนที่มีดาบสั้นนะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าสู้ได้นะ อืม แล้วอิงฟ้านี่ดูสวยครับ
You have defeated an enemy.
เจนี่โดนหวดยับ
Double kill.
เรียบร้อยครับผม แล้วคลิปเข้าต่อเนี่ย
The iron defense line has disappeared.
อือหือเครื่องติดแล้วอิงฟ้า
Been defeated. Your tower has been destroyed.
โอเคครับได้ทำป้อมสองไป
Your team has destroyed a tower.
ในแผ่นที่แล้วนี่สกัดเนี่ยเป็นตัวที่ใช้ละมือบานได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าในแผ่นนี้บอกเลยว่าสกัดเหนื่อยนะ เวลาเจอกับแวนนะครับ เพราะแวนในแผ่นนี้ตีไวมาก แผ่นที่แล้วนี่ต้องอั้นๆความเร็วโจมตีไว้ แต่แผ่นนี้ใส่ความเร็วโจมตีได้เยอะเลย สกัดถ้าหากเจอเคียวกาเจอดาวแดงปุ๊บเนี่ยโดนซอยเดียวแตกครับ ทีมเขาเริ่มยันอยู่นะ skill เบต้านี่เป็น skill ลงพื้นนะครับเคคลิปไวมาก แวนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ตอนนี้เลือดผมนี่ลดไปครึ่งหลอดนะครับ ผมเลยยังไม่ warp นะ ผมไปรับ creep ด้านล่างแทนนะครับ ระหว่างทางก็ตี creep ไปด้วย เก็บ stack ไปด้วยนะครับ พยายามหาทางเชื่อมนะ ทางเชื่อมในการเลี้ยง stack นะครับ จะทำให้แวนเนี่ยมันฟาร์มไวขึ้นเยอะเลย ค่อยๆไล่ไปครับ สกัดนี้โดนตีแล้วเดียวแตก อือหือ
An ally has been defeated.
เยอะจัด ไปตายตัว
Double kill.
อ่ะแต่ก็โอเคครับ
Enemy double kill.
ยังปิดคิวได้ ในเกมนี้จะเห็นได้ว่าผมไม่ขึ้นบล็อกเคนมานะครับในเกมนี้ทีมเขาตัวค่อนข้างหนานะ
Your team has destroyed a tower.
เราไม่อยากมีปัญหาพวกตัวหนาๆนะครับ แล้วก็รัดขึ้น Morning Star เลย แต่ว่าตรงนี้ถือแคทโบไว้ก่อนนะครับ สกัดนี้เอาจริงๆอ่าขอแนะนำหน่อยแล้วกันนะครับ คือสกัดตั้งแต่แผ่นที่แล้วแล้วนะครับ เอาจริงใช้กรอบไฟไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ใช้กรอบสะท้อนจะค่อนข้างมีภาษีดีกว่าอึดกว่าด้วย แล้วก็สามารถเทรดได้แบบไม่ต้องกลัวใครด้วย และยิ่งแบบเวลาที่แบบว่า เอ่อเจอเกม แบบเกมที่แบบอยู่ดีๆเจอ carry เล่นเกมไวๆอย่างเงี้ยก่อนสะท้อนจะมีผลมากเลยนะ แถมสามารถใช้ชนเลนได้ดีกว่าขอบไฟด้วยนะครับเพราะฉะนั้นน่ะออกก่อนสะท้อนมาจะได้ผลค่อนข้างดีกว่านะ ตรงนี้นี่เอาจริงเสียดายที่ไม่ได้ถือ buff แดงนะครับ ในเกมนี้เราเจอกับตัวหนาเอ่อตัวหนาอย่างเช่นเทแล้วก็สกัดนะครับ buff แดงจะมี impact เกมนี้มากๆเลย ถ้าหากให้ carry ถือไวๆนะครับ
An enemy has been defeated.
ไวได้ก็ใส่ครับ
You have defeated an enemy.
และช็อตตรงนี้ครับ ถ้าหากเรายืนอยู่ใน ulti ของลูอี้เนี่ยมันจะทำให้เราตีไวมากนะ เทนี่เจอซอยยับยับเลย <laughs> ปั๊บล่วงเลย ตอนนี้น้องอิงฟ้าทำได้ดีครับเยี่ยมเลย ตอนนี้ทีมเขาตายไปสามนะครับ คีปการจะเข้าเลย เลยก็เต็ม <laughs> ตามสไตล์อิงฟ้าครับ ยืนกดดันหน้าบ้านเขาอย่างนี้ ไม่ดีนะไม่ดีนะ มันทำให้อีกฝั่งหนึ่งนี่ เอ่อเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันทำให้อีกฝั่งหนึ่งเขาเห็นลายโซ่ง่ายเกินไปนะครับ ช็อตนี้ซวยครับ <laughs> โดน stun ไล่มาครับเรียบร้อยเลย แพนด้ามาแล้วครับ เอ้ย ปิดได้ครับเยี่ยม
An enemy has been defeated.
เอาว่าต่อในเรื่องของ buff แดงแล้วกันนะครับ buff แดงนี่เออเอาจริงเป็น buff ที่สำหรับการไล่ฆ่านะครับ ต้องบอกกันว่าเป็น buff สำหรับการไล่ฆ่านะ ซึ่งการไล่ฆ่าก็คือการทำเกมนั่นแหละ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ ซึ่งถ้าหากในเกมไหนก็ตามเนี่ย อย่างเช่น carry เกิดไวๆอ่า สมมติเป็น carry ต้นเกมอย่างพวก เอ่อคาเฟนี่หรือว่าแวร์อะไรพวกนี้เนี่ย ถ้าหากเงินนำป่ามาสักพันหนึ่งเนี่ย สามารถขอขอป่าแบบแบบแดงได้เลยนะครับ ขอไว้ได้เลยนะ ตัวนี้ถ้าใครสังเกตไอเทมผมนะครับ ผมจะขึ้น Chaos Ball ขึ้นมาแค่นี้นะครับ แล้วก็ไปต่อที่ธนูตีไกลนะ คือเราจะต้องรักษาระยะกับเขาให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ได้ตีไว้ด้วยตีไว้มากเลยตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวชิ้นต่อไปขึ้น Morning เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซตสอบการสู้ตัวหนาๆนะ อ่ะตอนนี้ก็น่าจะเห็นเชสแปลกๆจากน้องอิงฟ้านะครับ คือตอนนี้เอ่อในในช่วงที่ stream อยู่มีคนตีกันนะครับ <laughs> มีคนตีกันนะครับ อันนี้จะเห็นว่ามีคำว่าเพิ่ม engage ช่องครับ คือเอาง่ายๆ คือถ้าช่องไหนก็ตามมีคนคอมเมนต์เยอะๆเนี่ย ช่องนั้นน่ะระบบเขาจะ boost กันเข้าถึงครับ คนก็จะดูเยอะขึ้นเอามานี้เอามานี้ วันนี้เทนเข้ามาครับ เปิด ulti ดึง stack มาเลย เราไวโอครับสอนมายิงครับ แล้วโดนธนูไกลไล่ยิงครับ เรียบร้อยครับแตกเลย
Defeated an enemy.
ตีโคตรไว
Has been defeated. Shut down.
สูตีไว
Team has destroyed a tower. You have
เรียบร้อยครับ จบเกม จบเกมไวมาก
has been defeated.
อ่ะตอนนี้ คลิปเยอะมากครับพากไม่ทันครับ เพราะงั้นนี่แรงจริงกับแรงในคลิปก็จะต่างกันพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามพากให้ทันแล้วกันนะครับ อาจจะแบบเออต้องมีสักวันอะลงสองคลิปต่อวันอะไรเงี้ย แถมคลิปแวนนี่ก็สั้นเหลือเกิน น่าจะได้อยู่มั้ง อ่ะเกมนี้ก็เป็นเกมใน rank Commander หนึ่งนะครับ อัดไว้ตอนเมื่อ re-rank วันที่สองนะครับ เล่นช้าหน่อยครับ
It's Valheim time.
ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ นี่ผมก็ไม่รู้ว่าจะติดแวนเม็ดส้มไหมเนี่ย เพราะว่าหลังๆแบนกันเยอะมากเลยครับ รู้สึกลำบาก แต่ก็จะเอาให้ได้ครับ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูไอเทมเต็มของ ที่ผมจะออกในเกมนี้กันนะครับ ในเกมนี้เรียกได้ว่าเราเจอกับพวกตัวหนาๆนะครับ ปัญหาของเราคือตัวหนานะ อย่างเช่นพวกเทนพวกสกัดนะครับ เราก็จะขึ้นเป็นเคียร์โบขึ้นมาตามรูปนะครับ แล้วก็ตามด้วยธนูตีไกล จากนั้นก็ไปต่อที่ Morning นะครับ ต่อ Morning เสร็จปุ๊บก็จะต่อเคียวกะนะครับ แล้วก็ที่สุดท้ายก็เดี๋ยวดูตามเกมกันไปนะครับ ก็ที่คิดไว้ในเกมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าก็ซีซีนะครับ แล้วก็ อาจจะปิดด้วยดับคีหรือไม่ก็เดบีดก็เดี๋ยวดูกันตามเกมไปนะครับ อ่ายังไงคลิปนี้ก็ นี่ก็เป็นเซตไว้สู้กับพวกตัวหนานะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!